ก็ตรงไหนอะ
คืออะไรอ่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้มีใครมองเห็น PowerPoint ของมิวเราซื้อไหมคะ มองเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ เบามากค่ะ
มองเห็น มองเห็นนะ
เห็นค่ะ
วันนี้เราจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ห้าเรื่องการแสงและการมองเห็น เรื่องแสงและการมองเห็นจะอยู่ในหน้าเจ็ดสิบแปดในหนังสือของเด็กๆนะคะ อยู่ที่หน้าเจ็ดสิบแปดนะคะ
คุณครูค่ะ เสียงคุณครูเบามากเลยค่ะ
เบามากเลยเหรอคะ โอเค เดี๋ยวคุณครูจะพูดดังๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับในวันนี้เราจะเรียนการเคลื่อนที่ของแสงและแหล่งกำเนิดแสงกันค่ะ โอเค เรามาดูกันเลย มาดูกันเลยค่ะปึ๊บในหัวข้อที่หนึ่งเด็กๆเปิดไปที่หน้าแปดสิบหน้าแปดสิบเห็นไหม เหมือนในรูปภาพของเราคือเลย หน้าแปดสิบนะคะ หน้าที่แปดสิบนะคะ จะเป็นการเคลื่อนที่ของแสงและแหล่งกำเนิดแสงอ่าการเคลื่อนที่ของแสงและแหล่งกำเนิดแสงดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญเลยนะคะ ของมนุษย์เราของสัตว์ของพืชต่างๆนะคะ ก็จะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ในเวลากลางวันใช่ไหมคะ ลองมองออกไปสิคะลูกมองออกไปนอกบ้านของเด็กๆสิว่ามีแสงส่องสว่างอยู่หรือเปล่าอ่าเห็นไหมถ้าวันไหนดวงถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนดวงอาทิตย์ตกดินแล้ว มองเห็นอะไรไหมคะลูกมองเห็นไหม
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
มองไม่เห็นใช่แล้วค่ะ โลกของเรานะคะ ก็จะหมุนรอบดวงอาทิตย์ ก็จะหมุนรอบดวงอาทิตย์ก็จะมีก็เลยจะมีทั้งกลางวันและกลางคืนนะก็จะมีทั้งกลางวันและกลางคืน ถ้าตอนกลางวันเราก็จะมองเห็นดวงอาทิตย์ส่องแสงสว่างให้กับเรานะคะโอเค แสงอาทิตย์นะคะสำหรับแสงจากดวงอาทิตย์จะเป็นการเคลื่อนที่เป็นแบบแนวตรงมายังโลกของเรานะแสงทุกแสงจะเคลื่อนที่ในรูปแบบแนวตรงนะคะลูกขาและทีนี้ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า เปิดหนังสือไปที่หน้าแปดสิบสองของตัวเอง หน้าแปดสิบสองหน้าแปดสิบสองเห็นไหมเขากำลังทำอะไรเขากำลังทดลองการเคลื่อนที่ของแหล่งกำเนิดแสง หน้าแปดสิบสองนะคะ หน้า หน้าแปดสิบสองเห็นหรือยังคะลูกเปิดเจอหรือยัง อ่ะถ้าวันไหนเด็กๆว่างๆเด็กๆลองทำการทดลองนี้ดูได้นะคะถ้าวันไหนเด็กๆว่างลองทำการทดลองนี้ดูได้เขาทดลองโดยการ
ขาวฉลาด
เขาทดลองโดยการนำกระดาษแข็งใช่ไหมลูกนำกระดาษแข็งสามแผ่นอ่ามาเจาะรู
ก่อนหรือมันจะกินก็ได้
เจาะรูแล้วก็จะมีอะไรคะก็จะมีฉากฉากจะเป็นฉากใหญ่ๆตรงนี้เป็นฉากสีขาวใหญ่ๆตรงนี้เพื่อรองรับแสงเขาทำการทดลองโดยการทดลองว่าถ้าเกิดว่านำแหล่งกำเนิดแสงก็คือไฟฉายเด็กๆเห็นไหมแหล่งกำเนิดแสงคือไฟฉายถ้าเขาลองนำไฟฉายมาส่องใส่กระดาษอ่านำไฟฉายมาส่องใส่กระดาษทั้งสามแผ่น แสงจากไฟฉายจะทะลุมาถึงฉากกั้น ใบใหญ่ๆเห็นไหมเนี่ยฉากกั้นด้านหลังได้หรือไม่ ใช่ไหมคะลูก อ่า แล้วทีนี้เด็กๆขาใน ในตัวอย่างเขาจะทำการเจาะรูเขาจะทำการเจาะรูแผ่นกระดาษเด็กๆลองไปทดลองดูนะเอากระดาษแข็งสามแผ่นนะคะลองมาทำดูมากั้นแล้วนำไฟฉายส่องดูนะคะลูกขาแล้วจะเห็นว่า จะเห็นว่าแสงจากไฟฉายนั้นจะทะลุมาจนถึงฉากกั้นได้หรือไม่ อ่าเด็กๆดูตัวอย่างตามในหนังสือของเด็กๆได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าไม่เจาะรูถ้าไม่เจาะรูแสงจากไฟฉายจะไม่สามารถกระทบไปกระดาษแผ่นที่สองได้แต่เขาจะกระทบแค่กระดาษแผ่นที่หนึ่งอ่าอ่าเขาจะทำนองเหมือนกับอากาศอะลูกเห็นไหมอากาศถ้าเราปิดกั้นทั้งหมดเลยไม่มีช่องไม่มีหน้าต่างไม่มีกระจกไม่มีประตู
ค่ะเราซื้อ
อากาศก็จะเข้ามาในบ้านเราไม่ได้ใช่ไหมคะอากาศก็จะเข้ามาในห้องไม่ได้ก็ไม่มีอากาศก็ไม่มีออกซิเจนเหมือนกับแสงแสงก็เหมือนกันถ้าอยากให้แสงเข้าเราก็ต้องมีช่อง มีช่องให้กับแสงเข้ามาถ้าเกิดว่าในบ้านใครที่เป็นห้องทึบเลยไม่มีหน้าต่างไม่มีประตู เป็นไงคะแสงเข้ามาได้ไหมลูกแสงเข้ามาได้ไหม แสงจากดวงอาทิตย์เข้ามาในบ้านเราได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
เอ อไม่ได้กระดาษสามแผ่นนี้ก็เหมือนกันค่ะลูกกระดาษสามแผ่นนี้ก็เหมือนกันถ้าเราไม่เจาะรูถ้าเราไม่เจาะรูแสงจะไม่สามารถกระทบไปจนถึงฉากด้านหลังได้แต่ถ้าเราเจาะรูกระดาษทั้งสามแผ่นให้เท่ากัน
ค่ะ ไม่ได้
ให้เท่ากันเจาะรูให้เท่ากันแสงจากแหล่งกำเนิดแสงก็คือไฟฉายก็จะส่องตามรูส่องตามรูแผ่นที่หนึ่งไปหาแผ่นที่สองก็จะส่องจากแผ่นที่สองไปหาแผ่นที่สามเป็นแนวตรงแล้วก็จะส่องเข้าไปจนถึงฉากกั้น ก็จะไปถึงฉากฉากด้านหลังเลยใช่ไหมคะอ่าอันนี้คือการทดลองการเคลื่อนที่ของแสงแสงจะเคลื่อนที่ในรูปแบบแนวตรง
ครูคะหนูขออนุกินน้ำ
อะไรนะคะลูก
ครูมิวคะขออนุญาตกินน้ำค่ะ
ค่ะเชิญค่ะลูกเชิญค่ะค่ะสำหรับที่มิวเราอธิบายนั่นก็คือการเคลื่อนที่ของแหล่งกำเนิดแสงนั่นเองนะคะอ่ะต่อมาค่ะลูก ต่อมาต่อมา ต่อมานะคะแหล่งกำเนิดแสงจะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันค่ะแหล่งกำเนิดแสงจะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนั่นก็คือแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติอ่า แหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติเป็นยังไงอ่ะคุณหมิวให้เด็กๆคิดแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติมาคนละหนึ่งอย่างใครคิดออกไหมตอบมาให้ฟังหน่อยค่ะ
พระอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์ค่ะ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ค่ะ
มีอะไรบ้างนะลูก
พระอาทิตย์ค่ะ
อ่ะพระอาทิตย์ มีอะไรอีกคะ
อา พระอาทิตย์ค่ะ พระอาทิตย์
ดาวใช่ไหมดวงดาวบนท้องฟ้าในตอนกลางคืนเปล่งแสงระยิบระยับไหมลูก
พระจันทร์ พระจันทร์ค่ะ
อัน นะ
พระจันทร์ค่ะ
เวลาฟ้าแลบฟ้าผ่าฟ้าแลบฟ้าผ่ามีแสงออกมาไหม
จันทร์ค่ะ มีค่ะ
มี
นะอันนี้จะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
แสงจากธรรมชาติ ถ้าเป็นแสงจากสัตว์ก็จะเป็นอะไรคะหิ่งห้อยเห็นไหมตรงก้นหิ่งห้อยจะมีแสงระยิบระยับ อ่าอันนี้คือแสงจากธรรมชาติที่ไม่ใช่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะไม่ใช่มนุษย์สร้างขึ้นนะไม่ใช่ว่าหิ่งห้อยมนุษย์เอาหลอดไฟไปเสียบไว้ตูดหิ่งห้อยแล้วหิ่งห้อยก็เลยเปล่งแสงออกมาไม่ใช่นะลูกอ่ะเป็นแสงที่เกิดจากธรรมชาติของสัตว์นะคะ อ่า แล้วทีนี้ ต่อมาค่ะ ประเภทที่สองประเภทที่สองได้แก่แหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น อ่ะมนุษย์สร้างขึ้นอย่างเช่นอะไรคะทุกวันนี้ที่เราใช้อยู่มีอะไรบ้างแสงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น
ไฟฉายค่ะ
ไฟฉายมีอะไรอีกคะลูก
ไฟฉาย
ไฟ
หลอดไฟ
ฉายแล้วก็หลอดไฟค่ะ
ค่ะ
ไฟฉายหลอดไฟเทียนใช่ไหมคะไฟฉายหลอดไฟเทียนไขเป็นแหล่งกำเนิดที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนะเทียนไขไม่สามารถที่จะติด
พัดลม โทรศัพท์
จุดเป็นแสงไฟเองได้ถ้าเกิดว่ามนุษย์ไม่สร้างขึ้นมานะลูกเนาะ อ่ะแล้วทีนี้ ลูกขา ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าโอ้ต่อไปจะขึ้นเป็นหน่วยการเรียนรู้ต่อไปจะขึ้นเป็นข้อที่สองเป็นการมองเห็นวัตถุเนาะแต่ว่าให้เด็กๆเปิดมาที่หน้า แปดสิบหกค่ะ เปิดหนังสือไปที่หน้าแปดสิบหกค่ะลูก เปิดหนังสือไปที่หน้าแปดสิบหกค่ะ หน้าแปดสิบหกค่ะเจอหรือยังคะลูก
เปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้ว เปิดแล้วค่ะ
เจอแล้วโอเค
แล้ว แล้วค่ะ
เด็กๆเห็นรูปแสงต่างๆไหมคะ เห็นรูปแสงต่างๆไหม แสงต่างๆที่จะให้เด็กๆจำแนก
เห็นค่ะ
จำแนกประเภทของแสงโดยการใช้แหล่งกำเนิดแสงนั่นก็คือแหล่งกำเนิดแสงมีอยู่กี่ประเภทคะ แหล่งกำเนิดแสงมีอยู่กี่ประเภทคะ
สองประเภทค่ะ
ค่ะ
ประเภทที่หนึ่งคือ
ประเภทค่ะ
ประเภทที่หนึ่งคือ
และแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติค่ะ
ธรรมชา ติ แสงค่ะ
จากธรรมชาติและประเภทที่สองคือ
ประเภทที่สองเป็นแหล่งกำเนิดแสงจาก
คนมนุษย์สร้างเอง
มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ
มนุษย์สร้างขึ้นเก่งมากค่ะธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้นตรงนี้หนูเราจะให้เด็กๆไปจำแนกไปจำแนกยังไงวิธีการจำแนกก็คือให้บอกว่าแสงนี้มาจากธรรมชาติแสงนี้มาจากมนุษย์สร้างขึ้นนะคะมีทั้งหมดกี่รูปเอ่ยมีทั้งหมดอยู่กี่รูปเอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบรูป มีทั้งหมดสิบรูปวาดได้ไหมลูกวาดได้ไหมคะวาดแล้วระบายสีสวยๆได้ไหมคะ วาดได้ไหมคะลูก
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้นะคะโอเคถ้าวาดได้ให้
หนึ่ง
ระบายสีสวยๆแล้วเขียนด้านล่างด้วยนะคะเขียนตรงนี้ด้วยแล้วก็เขียนต่อจากตรงนี้ว่าเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มาจากอะไรระหว่างมาจากมนุษย์สร้างขึ้นหรือว่าเป็นแสงมาจากธรรมชาติ
หา เราช่วยให้วาดภาพเหรอคะ
นะคะให้บอกด้วยนะคะว่าแสงนี้มาจากมนุษย์สร้างขึ้นหรือว่าแสงนี้มาจากธรรมชาติทั้งหมดสิบวันนี้การบ้านมีแค่นี้การบ้านมีแค่นี้ไหนใครไม่เข้าใจการบ้านยกมือขึ้น มีใครไม่เข้าใจไหมคะ มีใครไม่เข้าใจการบ้านวันนี้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะไม่มีใครไม่เข้าใจนะโอเค
คุณครูคะที่วาดรูปแล้วเขียนว่าอะไรคะ
อันไหนคะลูก นี่ค่ะ
ไม่ขีดไฟ
ไม่วาดรูปแล้วเขียนว่าอะไรคะ
แบบ ให้ทำแค่หน้านี้นะ แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งและสองไม่ต้องทำนี่ข้อที่หนึ่งและสองไม่ต้องทำแต่จะให้ทำหน้านี้นะคะโดยการจำแนกว่า
ของหน้าเหรอคะ
แหล่งกำเนิดแสงแหล่งนี้มาจากมนุษย์สร้างขึ้นหรือว่ามาจากธรรมชาตินะ
สองหน้า
วาดภาพให้สวยงาม
เหรอคะ
ทำเหมือนทำเหมือนตัวอย่างในหนังสือเลย
วาดหมดเลยใช่ไหม
ทำใส่สมุดค่ะลูกทำใส่สมุด ทำใส่สมุดแล้วให้แล้วให้ไปดูให้ไปดูว่า
วาดหมดเลย
แสงนี้มาจากอะไรอย่างเช่นอ่ะดูหน้านี้อย่างเช่นไฟฉายไฟฉายเห็นไหมก็วาดภาพไฟฉายตีกรอบแบบนี้นะคะวาดภาพไฟฉายเพราะว่าภาพไฟฉายแล้วก็เขียนว่าไฟฉายแล้วก็เขียนด้านล่างของไฟฉายว่า เป็นแหล่งกำเนิดแสงมาจากมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นนะ เป็นแหล่งกำเนิดแสงมาจากมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นหรือว่ามนุษย์สร้างขึ้นแค่นี้ค่ะ แล้วก็ทำข้อต่อไปเลยอย่างนี้ ดาว ดาวก็เขียนก็วาดภาพดาววาดภาพดาวเสร็จแล้วก็เขียนด้านล่างเหมือนเขาเลย ดาว แล้วก็บอกด้านล่างว่า เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มาจากธรรมชาติแบบนี้เป็นต้น เข้าใจไหม เข้าใจหรือยัง
เข้าใจค่ะ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วไปลงมือทำเลย ไปลงมือทำได้เลยทำใส่สมุดให้เรียบร้อย แต่ก่อนอื่นถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
คุณครูขาวาดรูปหน้า
ก่อนจะไปก่อนจะออกจากระบบถ่ายรูปก่อน
สองนะ
สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามา คนที่เพิ่งเข้ามานะคะ ลูกขาเดี๋ยวเราก็ไปย้อนดูวิดีโอของมิวเราซื้อนะเข้าไปย้อนดูวิดีโอนะคะ การบ้านของเราจะอยู่ที่หน้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด นะคะ การบ้านอยู่ที่หน้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด นะคะ
คุณครูคะรูปภาพแรก
ค่ะ
เป็นอะไร
โทรศัพท์มันก็สร้าง
เรียบร้
รูปภาพแรก
อยอ่ะทุกคนหนึ่งสองสาม
เขียน
หลอดไฟก็มันหรือเปล่า
ถ่ายรูปก่อนหนึ่งสองสาม โอเคเรียบร้อยขอบคุณมากค่ะใครเข้าใจใครเข้าใจแล้ว ลงมือทำออกจากระบบแล้วลงมือทำงานได้เลยใครเข้าใจแล้วนะคะออกจากระบบแล้วไปทำการบ้านได้เลยค่ะ ไปทำการบ้านได้เลยค่ะ
ออกเลยใช่ไหมคะ วาดกี่รูปได้
ออกได้เลยค่ะลูกออกได้เลยใครเข้าใจแล้วออกจากระบบไปทำการบ้านได้เลย สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามา
ขอบคุณค่ะ
ให้หนูไปทำการบ้านหน้า ถ้ายังไม่เข้าใจนะคะคนที่เพิ่งเข้ามาถ้ายังไม่เข้าใจให้รอคลิปวิดีโออยู่เราเราซื้ออัปโหลดแป๊บนึงไม่เกินเที่ยงเนาะอยู่เราซื้ออัปโหลดเสร็จแล้วจะส่งคลิปวิดีโอไปให้แล้วก็ให้หนูไปทำการบ้านหน้าแปดสิบหกและก็แปดสิบเจ็ดนะคะคนที่เพิ่งเข้ามาไปทำการบ้านหน้านี้นะลูกนะแปดสิบหก แปดสิบเจ็ดนะคะวาดภาพให้สวยงามนะ
ขอบคุณค่ะเราซื้อ
ค่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
ค่ะเราซื้อบ๊ายบาย
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะลูกบ๊ายบาย